นี่ครับผม หลังแรกที่ผมว่ามันกินคามือนะครับ แต่ว่าสายคือบ่ตึงครับผม นี่ แต่ว่าน้ำดิ้นยุดยุดยุดอยู่ไหมครับ ผมสิลองดึงเบิ่ง ติดบ่ โอ้โห ติดครับ ติดครับ สู้แล้วครับ มาครับ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วครับผม โอ้ย นี่ครับ ไซส์สวยครับผม โอ้ย ใหญ่เติบเลยครับ นี่นะครับ กินคามือ หลังนี้แต้มแรกมาแล้วครับผม โอ้ย แก้วครับผม หนึ่งแต้ม มาทาน มัน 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 เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนครับ ครับ โอ้โห นี่ครับผม โอ้ย บ่ใหญ่ปานใดครับตัวเนี้ย แต้มที่สองครับ ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำขี้ตมออกนิดหน่อย สองแต้มนะครับผม นี่ครับผม หลังที่ผมว่ามันกินคามือนะครับ มาดึงสายดึงไม้เข้าไปจำลิบเลยครับ นี่หลังที่กินคามือนะครับผม กินคามือหลังที่สอง โอ้ ดึงสายไปจำลิบเลยครับ จึ๊ก โอ้โห อยู่ครับผม โอ้ แต่ว่าสู้จังครับ มาแล้วครับ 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 ขึ้นมาแล้วครับ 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 นี่ แต้มที่สามของเรา มันใหญ่ปานใดครับ ใส่กำลังใหญ่กว่าตัวที่สองเมื่อกี้นี่อยู่ครับผม มาแล้วครับ แต้มที่สามของเรา โอ้ย แก้ว นี่ครับผม สามแต้มแล้วครับ โอเค ขออนุญาตเก็บก่อนครับผม เอาละเด้อครับ บัดเนี่ย หลังนี้ ไม้เบ็ดเหี่ยเลยครับ มันดึงเข้าไปมิดเลยครับ เนี่ย ไม้เสียบเหี่ยๆ ผมมา ใส่หลังสุดท้ายครับหลังเนี่ย โอ้ ไปใส่นอ เดี๋ยวจกเบิ่งนี่แหละครับบัดเนี่ย ดึงเข้าไปมิดเลยครับ โอ้ เห็นแล้วครับ เจอแล้วครับ เจอแล้ว ออกมา เจอแล้วพี่น้อง เจอไม้แล้ว ที่โตใหญ่ปานใดมันคือดึงเข้าไปคักแท้ โอ้ย <laughs> แต้มที่ 4 ครับผม วันนี้ได้จกเอาเลยครับ โอเค หมานอยู่ครับผม เยี่ยม โอเคครับผม สรุปผลงานครับ นี่ครับผม พันกันอุ้มเลย 4 แต้มครับผม เบ็ด 7 หลังนะครับผม เก็บเบ็ดแล้วครับ จะกลับบ้านแล้วครับผม ใช้เวลาประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับผม กับปลาไหลสี่ตัวนะครับผม ได้ 4 แต้มครับผมนะ โอเคครับผม คลิปนี้ก็ถือว่าหมานนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ